เลลูกนึงเอาง่ายๆ
แล้วแต่น้องนั่นนะว่าเราจะสร้างหมู่บ้านสร้างหมู่บ้านก็ได้นะน่าสนใจ
ขอทำสามหลังก่อนที่เหลือก็สร้างสะพานที่พี่พีพูดนั่นแหละ
เป็น
แต่ผมยังทำให้มันยิ่งใหญ่ เอาพอที่แบบค่อยๆคืบป้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆขนาดผมได้บ้านหลังเล็ก
ทำไมพี่อยากทำสะพานเหรอพี่จะได้เอาวิลเลเจอร์มาได้
แล้วพี่แบงค์ก็อยู่ไหนอ๋อนี่ไง
มันก็ถูกนะ เปลี่ยนไปเป็น
พี่แบ็กกันเลย
แทนได้ไหมพี่
พี่ทีพี
ขุดหินอะการหินไง
นะ สะพานหินเหรือไม่อะทุเรศ
ไม่จริง
จะสร้างเราจะสร้างกำแพงยิ่งกว่ากำแพง Attack on Titan อีก
คือต้องสูงมากกว่า100 เมตรเลย
กำแพงห้องน้องเพนเคยเห็นกำแพงเขื่อนปะ
อืม
Attack on Titan พี่เห็นแรกๆพี่ก็พี่ว่ากำแพงเขื่อน กำแพงเขื่อนเรียกทุเรศมากเลย
กำแพงเขื่อน ไอ้กำแพงเถื่อน
เขื่อนเขื่อนไม่ใช่เถื่อน
อ๋อนึกว่าเถื่อน
เขื่อนอะเขื่อนปลาแดงอะ
เขียนประเด็น
เขื่อนนี่ก็ได้เขื่อนไอ้อะไรแก่งกระจานก็ได้
อ่ะ นี่ที่มาเพื่อร่วมห้องด้วยใช่ไหม
พิมพ์ชื่อห้อง
อะไรนี่ห้องพี
บิ๊กพีกับบิ๊กเกมไงอยู่ด้วยกัน
่มี
โอ๊ย
ไม่รู้ บอกไปนั่นห้องพี่เจมส์
ไม่ชื่อมึงอยู่บนหัวกูเหี้ยห้อง
ชื่อมึงอะมึงยังเป็นไอ้ซันอยู่เลยเฮียนี่
ไม่มึงนี่เขียนได้มาก็ชื่อในชีวิตจริงกูเลยมึงเจอกับพี่
เดี๋ยวบ้านนี้มันบ้านปรุงเอ้ยบ้านอะไรดี
ชื่อหัวมึงในไมค์ครับอะ
อันนี้มันไอดีไอซันโว้ยผู้
อะไรเหรอ
เอาบ้านนี้บ้านปรุงยาไหมเนี่ยบ้านเนี้ยไหนๆก็
สนับสนุน
อ่า
สร้าง จะปรุงยาไปเลย
ก็แล้ว
ก็ได้นะ
เพราะมันก็ทุกทรงก็ใช้ได้อยู่นะ
แต่
ไม่บ้านไม่มดไงแต่วันนี้บ้านไม่มดแบบฝั่งดีไง
ปากดี
ฝั่ง
อันเนี้ยนี่ต้นอะไรอะ
ฮะ มีแครอทกับบีทรูท
ไหนดูสิลาวาอยู่2 เจ็ดเนี่ย เย็บเรียบร้อย ที่เหลือแค่ปล่อยให้ลาวา
ได้มาเล่ามาหนึ่งอันนะ
จะได้ไหมเป็น
อืมก็ได้นะ
อิมโร
ทำตามเซิร์ฟเก่าที่ผมเคยทำ
รู้สึกไม้ได้
อ๋อ
แกะ
ใช้ประโยชน์แล้วล่ะเพราะมีวิลเลจเจอร์ที่มันขายไม้เอ้ยรับซื้อไม้ stick อะ
ไม่คุ้มบอกแค่ว่าไม่คุ้มไม่เชียนี่
เป๊ะ
ไปคุ้มได้ไงก็คุ้มนะ
โอเคที่เหลือก็แค่รออย่างเดียว
อย่างน้อยก็เป็นบางเรา
นรกเราได้ไปแน่นอน
มาแลกได้
เจมส์คิดยังไงกับไอเราทำกำแพงยิ่งกว่ากำแพง Attack on Titan อะเราทำกำแพงเขื่อนอะ
พวกกูจะไปสุดยิ่งกว่าไอ้ของไททันเว้ย
ผมว่าหนักกว่าเดิมแล้วอย่างนั้นนะผมว่าตายดีกว่า กว่าจะทำได้มันใช้เวลาเลยเฮ้ย
เราอาจจะใช้เวลาสักปีนึงนะพี่ถ้าจะทำแบบนั้นนะ
ก็เราป่านนั้นเราตายกันแล้วไง
ใช่ โอเคเดี๋ยว
เราอาจจะ
ต่อไปทำอะไรต่อหน้าบ้าน
ตายนี่คือในชีวิตจริงใช่ไหมพวกกูแก่ตายไปแล้วใช่ไหม
ตก
ขยายดีกว่าขยายบ้านถ้ำเราดีกว่าให้มี
ใช่
ไม่จริง
ไอ้นี่ดีกว่าไอ้ tower สูงๆเอาไหม
พี่ว่าตกแต่งให้สวยดีกว่าไหม
ได้ เดี๋ยวดูก่อนว่ามี cobblestone
พี่ว่าตกแต่งให้สวยดีกว่า
cobblestone มี1ชุด 1ชุด15ก้อน
น้องเบนทำอะไรหรือเปล่า
ไม่พูด
น้องเบนเงียบเลย
ฮะ
ไม่พี่ถามอยู่ว่าน้องจะทำอะไรหรือเปล่า
คิดก่อน
จะช่วยผมทำไอ้นี่ว่าเป็นหอคอย
ก็ได้นะ
หอคอยชั้นสองของบ้านถ้ำเราเนี่ยแหละมัน
ก็ได้ ทำเป็นทางเข้าจากไอ้นี่ใช่ปะน่าสนใจ
จืด
เอ้าฝนตก
ก็คือโอ๊ยเขาจะทำ tower ใช่จะทำแบบ ยังไงอ่ะก็คือขึ้นมา
ฝนตกด้วยนะวันฟ้าผ่าด้วยนะวันเนี้ย
เฮ้ยสายล่อฟ้า
<laughs> พี่บอก
คลิป
สายล่อฟ้าสายล่อฟ้าลืมสร้างลืมสร้าง
คลิปประชา คลิปประชา
สายล่อฟ้า
มันจะผายบ้านไม้ผมไง
ไม่อู้
นอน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 
ใจเย็นใจเย็น
นอนนอนนอน
ฟ้าผ่าลิงไม่เคย
ไ
นอนนอนพี่
เห็น
ป
แบ๊กพี่แบ๊ก
ไอ้เหี้ยตายแทงกูไอ้เวร
อย่ามาแค่นี้
ลิงไม่เคยเห็น
กูตำ
เร็วเร็ว
คน
เลย
เร็วนอนนอนนอน
ป่า ไม่เคยเห็น
ไม่ใช่มานอนแต่มีคนป่าแล้วอ่ะ
ว่าวานอนใส่ชุดไงก็เลยแปลว่าคนป่าไงแต่ถ้าเราไม่ได้ใส่ชุดเราก็เรียกว่าวานอนดิเจมส์ไป
ทำไม มา
ใครยังไม่นอนอ่ะ
ยังไม่มีคนนอนโว้ย
เอานอนนอนนอน
แล้วแต่มึงอ่ะ
ยี่กูน้องเบน
โอเคนอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว
แล้วใครลุกไปแล้วเมื่อกี้
กดตีเหรอเจมส์
ไอ้กู
ถ้าฟ้าผ่าใส่บ้านไม้ผมนี่คือเจริญเลยนะ
ว่า
ลิงไม่เคยเห็นฟ้าผ่า
พูดถึงสายล่อฟ้า พูดถึงสายล่อฟ้าก็ทำเลยแล้วกันนะ
ไอ้นี่ก็ยังไม่จบกับลิงเนาะโอเคฝนยังไม่ตกแต่ไม่คือบรรยากาศไอ้ฟ้าคือมันหมดไปแล้วแต่ฝนยังไม่หยุดตก
นี่
จริงดิ
อ๋อเขาอัปเดตแล้วเหรอ
เปลี่ยนใหม่แล้วจะได้ไม่ต้องไอ้นี่เกินไป โอเคตรงนี้หลังคาบ้านเราเนาะ
ลิงไม่เคยเห็น
ทำรู้ใหม่
ลิงไม่เข้าใจ
สาย ล่อฟ้าทำให้อยู่
ลิงไม่เคยเห็นว่ะ
เรียกว่าสัญชาตญาณไงสายล่อฟ้า
ล่อฟ้า ไปสร้างสายล่อฟ้าไป
ทำให้อยู่กำลังทำให้อยู่
เราวันหลังเราจะได้ไม่ต้องนี่
นึกสภาพยังไงว่าเจมแบบว่าลิงวิ่งหนีเจอฟ้าผ่าแล้วกูแบบเดินเดินแบบลิงวิ่งหนีอะ
นั่นแหละคือว่ากูเลยบิ๊กเจกับบิ๊กพี สมกับเป็นบิ๊กเจกับบิ๊กพี
บิ๊กเจมบิ๊กพีน
คู่หูนรกไง
คู่หูนรกว่าคู่หูคู่หูคู่หูไอ้นี่มากกว่าคู่หูก็เด็กเปรตมากกว่า
ใหญ่
สายล่อฟ้ามันทำไงนะ
สายล่อฟ้าก็เอาทองแดงทั้งสามก้อนมาเหมือนคล้ายๆสติ๊กกับพี่เบน
แค่ โอเลสโตนมาใส่ในเตาเผาอ่ะ
อะไรนะ
มันได้แล้วได้แล้ว
เรียงเรียงแล้วตั้งสาม
อะไรนะเจมส์
เอาไว้ไหนดี
มีคนเอา redstone มาใส่ในเตาเผา
เอาวางมานี่พี่เบนมานี่มานี่ มาวางใกล้ๆกับตัวนี้แล้วกัน
ฮะ
นี่วางไว้เหนือนี่เลย
โอเค
มีกันหนึ่งวางไว้ไกลๆ
อย่างนี้ก็
สูงสูงเลย
แล้วกันนะ
แค่นี้ก็สูงแล้ว ยังจะเอาสูงสูงอีก ช่างเถอะเราปล่อยมัน
ไอ้เหี้ย
เออช่างเถอะเอาแค่นี้พอแล้วเอาแค่ว่าลิงไม่โดนผ่า
งั้นแหละ
วันนอนเนี่ยพวกกู
คิดเลยว่าเจมส์คือมาคาบอ่ะคือลิง และไอ้นี่คืออะไรเนี่ย
ก็วางไว้ไงกันไว้ <laughs> หลายๆที่
แล้วไม่เนี่ยเจมส์กูกำลังจะบอกว่านี่ไว้มึงเคยเห็นแบบเวลาหมูโดนฟ้าผ่าแล้วเป็น pigman ใช่ไหม แล้วไอ้ชาวบ้านโดนฟ้าผ่าเป็นแม่มด แล้ว creeper โดนผ่าพวกจะเป็น creeper charge เว้ย
ใช่
แต่พวกกูเว้ยโดนฟ้าผ่าแล้วพวกกูจะกลายเป็นลิงเว้ย
พวกกูจะกลายเป็นไอ้นั่นเว้ยพวกกูจะกลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าเว้ยลิงจากซุปเปอร์ไซย่าไอพี่
ไม่เออเหรอ
โคจิต้า
เงอะ
กอริลลา
คู
กอริลลาโม
อันนั้นเห็นว่าจันแล้วแปลงร่างเป็นลิงแต่พวกกูเห็นสายฟ้าแล้วกลายเป็นลิงไง
เฮ้ย นี่เป็นประชดใช่ไหมเนี่ยฮะ
โอ้โหน้องกูจะล่วงมาไงเนี่ย
แล้วจะลงมาไงนั่นน่ะ
เอา
วางน้ำไม่นอน
หา
ได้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 
พี่ไม่มีทัน
น้ำให้เขาอะ
นี่ tower เลยเนี่ยทำ tower เกาหลีไหม
ไงไม่เคยเห็นว่ะ
อ๋อ ไม่เคยเที่ยวเกาหลีอ่ะ
อื้อหือ
ลงมาทางนี้ไปทางนี้ทางนี้
อันไหน
ไม่เคย
อ่ะลงมาลงมาลงมา
ไม่เคยเห็นไม่เคย tower เกาหลีอ่ะจิม
เฮ้ยทำไมเพลงเหมือนอนิเมะจังวะ มีใคร
ไม่เคย
ไม่เคยไป
ได้ยินเสียงเพลงไมค์คราฟเหมือน
เลย
เกาหลีอ่ะ
อนิเมะบ้างไหมตอนเนี้ย
ไม่เคยไปเกาหลีมันเรื่อง
เอ้ย
<laughs>
เกมมืดแล้วไปนอนไหมเดี๋ยวจะอยู่ต่อ
นี่ไงพี่เขาบอกอยากได้สูงๆผมก็เลยมีจัดให้
มืดแล้วอ่ะ
นี่มีใครได้ยินเสียงเพลงไมค์คราฟเหมือนอนิเมะบ้างไหม
สวยงาม
ตอนเนี้ย
ไม่
แต่ผมได้ยินเหมือนอนิเมะบ้างเลยนะ
อ๋อพี่จะได้ยินทำไมอ่ะพี่ไม่ได้โหลด mod มาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นเกมของ Minecraft เลยเพลงน่ะ
อ๋อไม่อ่ะพี่นึกถึงไอ้นี่มากกว่าไอ้ Terraria น้องเบนนึกป่ะ
ฮะ
ไอ้เพลง Minecraft ตอนเปิดเข้า Minecraft อ่ะ
เพลงตื้อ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 
พี่นึกถึง Terraria มากกว่า
อ๋อ
เรีย
นี่เพลงเหมือนอนิเมะเลยใช่
ไม่รู้ว่ามีเพลงบางเพลงอ่ะที่แบบเหมือน Terraria มากเลย
ถอย
พวกเราจะไปนอนไหมมืดแล้วนะ
เออมันมืดแล้วนี่หว่า
เอ้ามืดไวจัง
เอ๊ะ เออมืดว่ะ
ไม่ต้องนอนก็ได้ไม่ต้องนอนก็ได้
เอาพี่จะนอนพี่รำคาญฝนตกอ่ะ
แต่ผมชอบนะ
เออก็ชอบน้องนัดอะสักพักสักพักซอมบี้
โอ้ยชอบผมเหรออุ๊ยตายแล้วไปดีกว่า
เฮ้ยเขิน
อะไร
นอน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 ไปไป
อะไร
อะไร
นอน
เขาเจออะไร
อ้าวแล้วสโนวี่ผมอ่ะ
ที่ในบ้านกัน
มันวิ่งออกมาเล่นหน้าบ้านตายแล้ว
อ๋อนี่ไง
พี่ไม่รู้
เงี้ย ลูกผมอย่ายุ่งนะเว้ยปิดไม่ต้องเข้าโด
สโนวี
มานี่ลูกมานี่ตามพ่อมาลูกเข้าไปในลูกเออเข้าไปพ่อเลยลูก
สโน วีสำรวจข้างในดีกว่าโอ้ตีเสร็จ
ออกไป
ไม่จริง ตัวอะไรที่อยู่ ละ
เราเป็นลิงเว้ยเราเข้าสังคมไม่ได้เว้ยเจมส์
วันนอนนี่อะไรคือชีวิตของวันนอนแต่ใครคนนึงยังไม่นอนนี่
เอฟมี Planet of the Apes
เคยยังไม่นอน แล้วมันด่าไปไหนกัน
สรุปไม่ได้นอนแล้วมั้งเนี่ยผมว่าผมใช้เวลาสร้างเนี่ยคือถือผมเสร็จแล้วดาวจริง
สรุปไม่นอนกันแล้ว
พี่อยากจะออกไปเดินเล่นอ่ะ
แล้วสรุปจะรอไหมพี่เออ
เออไปเดินเล่นดีกว่าไหม
ยัง
อ๋อ
<laughs>
ว่าต้องฆ่าใครสักคนแล้วในเนี้ยต้องฆ่าทิ้งแล้วอ่ะเออนอน
ไม่ยอม
โอ้ยลืมของว่ะกดลุกไปเลย
<laughs> ลืม
กูต่อยแล้วดิ
เดี๋ยวรอบนี้ไม่ใช่ดาบเดี๋ยวรอบนี้เป็นระเบิดอ่ะคอยดู
มึงลุกไปเอาของ มึงลุกไปเอาของกูต่อยมึงเอาดิ
เอา
และได้และสารล่อฟ้ามันเยอะจัง
เข้าไปได้หลายอันไง
เสียนเลย
เอ้ยถ้ามันผ่ามั่วแล้วโดนบ้านี่ฮายนะ โอเคเดี๋ยว เนอะ เออโอ้โอ้
อยากจะไปหาไก่อ่ะไปหาไก่ดีกว่าเราจะได้ทำเค้กกินกันตลอดกาล
โอเค
ไก่อยู่ในป่านะพี่
เราฮะ
นี่
ไก่ป่า
อะไร
ที่แอบปิว
ศาลา ศาลา
สาระธรรมโม โคนิจิวะไอเกสตา
เดี๋ยว
ตายสงาย
มีไปหาไก่ที่เองพี่
โคนิจิวะไอเกส เหล็กหมดแล้วทุกคน
อืม
เหล็กหมดแล้ว
แต่มึงจะกลับ
ฮะ
เหล็กเหรอพี่มี11อันอะ
มาเป็นเนื้อไก่
ฮะ
อุตส่าห์เผาอยู่45อัน
ไหนวะ
เอาเหล็กไปเนี่ยก็เหล็กอยู่ในเนี่ยตั้งเยอะ
เอ้าทำไมเหล็กอยู่เอ้าทำไมตอนแรกผมเห็นมันไม่เหลือเก็บก้อน what the fuck
เอ้า ใครเก็บไปเปล่าพี่มีแค่11อันเองแล้วมันโผล่มาจาก
ไม่ปกติมันมี7อยู่แล้วผมเผาผมเก็บเหล็กได้64แล้วผมก็ไปเผาแค่นั้นเอง
อ๋อ สงสัยทำไมมันเหลือตอนแรก
ไปเจมหาไก่ป่ากัน
กูอยู่ในป่าเนี่ย
เฮ้ยพี่เวนผมลืมค้าบนไดขอโทษ
นอนกำลังโหนต้นไม้อยู่เนี่ยพี่
เวนไหม
ฮะ
ลืมค้าบนไดอะเด็
Welcome to in the jungle follow me
เอ้า
ค้าบนไดหน่อยเอามาต่อตัวมันไหมพี่เวน
แดวานอนของแท้เลยไต่ต้นไม้เนี่ยพี่
บันได
เนี่ยตรงผมเนี่ย
ไปตัดต้นไม้
เดินทางด้วย
เดินออกไปข้างนอก
เดินทางด้วยต้นไม้ ไม่เดินบนพื้น
Welcome to the jungle ไอ้เหี้ยเพลงมาขึ้นมาบนหัวกูเลย
เอาวางไว้ตรงไหน
มานี่ขึ้นมา
เดินไปทางไหนนะเจม
ไว้ไม่พอ
ไงหลังบ้านเราอ่ะ
นี่ ไม่พอเหมือนกัน
หลังบ้านเหรอกูเดินไปหน้าบ้าน
ตัดไม้เพิ่มดีกว่ามั้ง
เออจะว่าไปทางหน้าบ้านกูยังไม่เคยเดินไปเลยมีอะไรบ้างวะฝั่งนั้น
กูไม่รู้
มึงไปก็บอก
กูตอบได้ว่ากูไม่รู้มีแต่ภูเขา
ก็มึง เดินไปก็บอกกูแล้วกันเนี่ยมันมีอะไรเผื่อกูจะอาจจะวิ่งตามไปมัน
เออ เออเออแต่ที่กูเห็นคือกูเห็นถ้ำใต้น้ำอ่ะ
โอเค เรียบร้อย
เอาไม้ผมแหละ
ฮะ
ไม้ผมมาบันไดมา
นี่สรุปคือจะอยู่แต่แถวแพลนใช่ไหมเนี่ย
เอาต้องการกี่อันนะ
เอามาหมดเลย
บอกมีพี่เหลืออันเดียว
โอ้โหหมดจริงว่ะคือหมดเลยไม่มีเหลือเลย
ก็เนี่ยก็ไปต่อเนี่ย
รู้อย่างเดียวอะ
หมดแล้วเนี่ย
หลังบ้านเราแม่งทะเลใช่ไหม
ตัดไม้เพิ่มดีกว่า เออนี่ไงต้นไม้ต้นใหญ่คือโตแล้วเนี่ยตัดเลยก็ได้
ไบโอมแพลน
ทำใต้น้ำ
โอเค
มีห้องเก็บของไหม
เออบ้านเรามีไหมเราไม่เคยทำห้องเก็บของเลยนะ
ห้องเก็บของก็ห้องนั้นก็ไงนั่นน่ะห้องนั่นน่ะไอเหมืองนั่นน่ะ ห้องเก็บของโอเคได้
ฮะ
หาบึงดีกว่านึกไปนึกมาอยากหาบึงแล้ว
งั้นเดี๋ยว ผมสร้าง ห้องเก็บของให้ก็ได้เดี๋ยวไว้ทีหลัง
อุ้ยลูกหมู
ทำหอคอยนี่เสร็จก่อน โอเคไหม
อ่า biome มีวัวเต็มเลยมี donkey ด้วย
ยังไว้แน่นอน
ดองกี้นี่ตัวอะไรวะ
อะไรเขาบอกว่าอะไร
ลาเอควาย <laughs> โทษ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 
เขียน
ไม่
อะไรไม่เป็น
เปล่า
คือพี่เขาต้องการอะไร
เขาบอกว่าเดี๋ยวสร้างให้
ผมสร้างให้ดีกว่าบอกเขาเลยผมสร้างให้สวยเลย ผมเป็นคนช่างฝีมืออยู่แล้ว
เฮียตก
บอกเขาหน่อยพี่เป็น
ตายไหม
บอกพี่เขาหน่อย
ตายดิจะเหลือแล้ว
เซตสองดิไหนวะไม่เห็นไอพีขึ้นเลย
น้อง น้อง <laughs> เอา โทษทีเอางองูมาก่อนเอาอ่างนี่
งงงูมาก่อนเอาอ่ะ
หนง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 
no
น้องอันนัทน้องอันนัท
หนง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 โถชื่อผม
เออก็มีอีกทุ่งหญ้าหนึ่งอะสำหรับตรงหน้าบ้านนะ
เฮ้ยฝึกพิมพ์ดีเดี๋ยวหลอยถ้วยจังเลย
อ๋อไม่ตามอีกพวกนี้นี่
ทุกคนเป็นไงเป็นใช้ได้ไหม ก็ติด
ฮะ
บ้าน
เอาพี่ตัดไม้แป๊บ
อุ้ย
เดี๋ยวนะถ้าต้องการต้นไม้สูงๆเราต้องวางชิดกันใช่ไหม
ไป ใช่ไม่ ไป
เอ๊ะ
ได้แค่ต้นเดียวคือต้น jungle ที่ถึงทำ
อ๋อ
ต้น jungle กับไอ้ต้นโอ๊กอะทำได้
ใช่ใช่ทำอ้าวต้นโอ๊กทำได้เหรอ
ได้เอ้า
เอ้าผมไม่รู้อ่ะ
เอ้ยไม่ใช่ไอ้ ต้น
เอาดีๆเอาดีๆ
ต้นพายอะต้นพายอะต้นอะไรอะ
ต้นสีที่มันเงื้อ
ต้นสนเนอะต้นสน
ต้นสนอ๋อไอ้ต้นไม้ลายวัวปะ
ใช่
โอเค
ต้นไม้ลายบัวเหรอ
ไม่ใช่ต้นขาวนะ
รู้สึกว่าแถวนี้มันมีอยู่นะไม่ได้ตัดมาด้วย
อืม ตอนนี้ได้แล้วหลังไอ้นี่
โคตรขำเลย ดองกี้เจบอกดองกี้คืออะไร ก็ลายควาย
ไม่เล่นดีกว่า
ไอ้เหี้ยนี่
โคตรเหี้ยเลย
อะอะไรเอ้ยน้องน่าจะงอนอีก
อะไรไม่ใช่ผมกะว่าจะกระโดดลงไปแต่ไม่กล้าไม่เอาดีกว่าไม่เล่น
สงครามแตกหักไว้เว้ยพี่เปิด
หมอ
เออ
ประเด็นด่าขึ้นมาแล้วก็เกิดสงครามขึ้นเนี่ยแล้วก็ไล่ตี
จากนั้นเจมส์ก็จะฆ่ากูตาย
Yeah boy
ไม่เยี่ยเลย
กัดขาไปพี่ยังนอนนิ่งเนี่ย
Yeah boy
เนาะ
เคลี้ยงเคลี้ยงกู
เอ้ยหอคอยใช้ได้ปะเนี่ยหอคอยไม่
เคยเห็น เคยเห็นลิงเคลี้ยงเคลี้ยงลูกปะ
เคย
นั่นแหละมันจะเคลี้ยงอย่างนั้นอะ
ก็ได้นะ
สงครามวานอนอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วเหรอเนี่ย
ว่าวานอนสายพันธุ์มันมีอะไร
ว่านอนสอนง่ายไม่ใช่เหรอเออแล้วจะทองใครไปเผา
อันนั้นมันว่านอนปะ
ลัตทุย
อ๋อแสดงว่านอนเนี่ยจะสอนง่ายกว่าโอเค
ว่านอนสอนง่าย
Planet of the Apes อะเจมส์
ว้าวเมล็ดเต็มเลย
แต่ต้นไม้ยังไม่มีเลยในกล่องตัดเพิ่ม
เนี่ยพี่ตัดอยู่อะ
เดิน เดินโคตรลำบากเลย
เดี๋ยวไปในป่าดีไหมป่าต้นไม้ไปเลยแถวนี้ไหมนี่
มันก็ต้น
โอ้เจอ
ไม่พี่ตัดอยู่น้องนะ
เจออะไร
อันนี้ก็ได้
โอ้
เออปลูกต้นไม้ทั่วๆเลยก็ได้ไม่สติ้งเท่า
ลูก
เออเจอไอ้นั่นอะอะไรวะ
ไหร่ปลูกไปหมด
พี่ก็รอเก็บไอ้นี่ไงอู้เมล็ดเต็มเลย
กูฟังอยู่
วิหารของโพไซดอนไงพี่
วิหารโพไซดอนเหรอ
เออ
กูให้ไปหาหมูไม่ได้ไปหาโพไซดอนนี่เว้ย
โพไซดอนโอ้โห
งั้นกูจะไปหาโพไซดอนเองเนี่ยเผื่อเจอไอ้เจอรี่ ไม่ใช่เจอรี่สิเฟอร์ซี่ไง
โอเคเปลี่ยนหลักการในการสร้างใหม่
เพอร์ซี่คือใครอะ
เป็นลูกโพไซดอนไง
เรียบร้อย ทีนี้บ้านก็อาจจะดูดีขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะพี่พี
เมอร์คิวรีเหรอเอ้ยอันนั้นมันเทพไม่เกี่ยว
What
เฟอร์ซี่แจ็คสันไงพี่
เพอร์ใครคือเพอร์ซี่แจ็คสันนี่
แปลว่าไม่เคยดู
ไมเคิลจอร์แดน
ไม่อะ
<laughs> ชิบหายละ
ข้างในบ้านยังเละอยู่เลยไหมมันยังเป็นดินอยู่เลย ของมาเพิ่มนะ
โอ้โหย โอ้ shit
เกิดอะไรขึ้น
ป่าแม่นด้วย
แม่นดิโหมด hard ไง
ไม่ถึง
นี่โหมด hard จริงเหรอนี่มันโหมด normal ไม่ใช่
อ้า
นี่
เอ้า